เฮ้ยได้แล้วเว้ยกูตกปลาช่อนเป็นแล้ว ปลาขึ้นหลบไปเกะกะมากเลยหลบไป แทบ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 
ไม่รู้จักแต่เห็นแปลกใช่ไหมก็เลยขอถ่ายรูปด้วย
ไม่รู้จัก
สอง
อะไรอ่ะ เป็นไร
ทำอะไรอ่ะ
ลื่น พี่เมย์มันลื่น
เมื่อกี้นี้คือแบบเตรียมกันอย่างดีเลยนะ
ใช่เตรียมท่าอย่างดีเลย
ว่าใครจะเปิดท่าไหนแต่ออยเปิดไปแล้วเมื่อกี้
เปิดหนูเปิด
เปิดเขาถลอกไหม
ออยเปิดเรียบร้อยแล้ว
ถลอกไหม
ไม่ยังอยู่ดีพี่
เกิดอะไรขึ้น
มันลื่นพี่เมย์
ขำเหนื่อย
เหนื่อยขำ
ค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องเมมี่
เมมี่ค่ะ
วันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษนี่มาจากช่อง fishingNC
ชิงเอ็นซีครับ
ต้องแนะนำตัวไหม
อ่าแนะนำตัวหน่อยครับ
ใช้ fishing เอ็น ซี ครับ
อ่าเอ็นนิงค่ะ เมมี่ค่ะ
ไม่ต้อง
น้องออยค่ะ
<laughs> ได้ได้ได้
น่าเอาวิกมาให้กูใส่นะ
เอาวันนี้นะคะเราอยู่กันที่บางคล้า
ใช่ค่ะ
วันนี้ได้รับเชิญจากเจ้าของบ่อเขาให้มาตกปลาช่อนออกค่ะทุกคน นี่ดูบ่อ สวยงามเฟี้ยวฟ้าวไหม กึ่งกึ่งแบบ
ธรรมชาติ
เออกึ่งกึ่งธรรมชาติเลยเพราะว่าตรงนี้เป็นร่องสวนเก่าแล้วเขาไม่ได้ไม่ไม่ได้ทำอะไรกับบ่อเลยใช่ไหม
มันเป็นร่องสวนเก่า ใช่ ใช่
มีโอกาสเขาเชิญมาอ่าให้มาช่วยตกปลาช่อนออกทีนี้ก็เหมาะกับขาเซียนอย่างพวกเราใช่ไหม
ใช่แล้ว
เซียน ขาเซียนนะ
เซียนเซียนมากจริงๆเออ
เซียนอะ
อ่ะวันนี้เราจะตกปลาช่อนออกให้ได้มากที่สุด นะแต่ว่าเราจะแบ่งกันเป็นสองทีมนี่แหละไหนๆก็มาแล้ว เนาะหาอะไรทำสนุกสนุกกันดีกว่าแบ่งกันเป็นสองทีมนะคะเมมี่ก็อยู่กับน้องออยชัยก็อยู่กับน้องหนิง
ค่ะ
อ่ะ ทีมไหนตกได้น้อยสุด ก็จะมีบทลงโทษเล็กๆน้อยๆ
บทลงโทษ บทลงโทษ
ไม่มากไม่ไม่
มาเลยนะ
ดูเตรียมดูหน้าพี่เมย์ไว้เลยสวยๆ ตอนเนี้ย ตกตกเสร็จจะไม่ใช่สภาพนี้นะจ๊ะ
น่า
เดี๋ยวจะเป็นบทลงโทษอะไรเดี๋ยวรอลุ้นละกันยังไม่บอก
อ่า
โอเค
โอเคไหมก็เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะใช้กระดี่ตก
ค่ะค่ะ
ใช่
ก็เป็นโจทย์เลยนะ ใช้กระดี่ตกอย่างเดียวดูซิว่าจะได้กี่ตัว ให้ไว้ค่ะตัวนี้สิบกรัมนะคะ
โอเค
สิบกรัม
เราแบ่งครึ่งกันเขาให้มาตัวหนึ่งแล้วก็แบ่งครึ่งกัน
อ่ะแบ่งกัน ฮะ
เดี๋ยวน้องเอาตัวเบ็ดไปนะ
ตัวเบ็ดพี่เมย์ใช้กระดี่
เอามาแค่สองตัว
ออกมาแค่สองตัวโอ้โห
เราต้องเราต้องให้มาตัวหนึ่งแล้วก็แบ่งครึ่งเรา
พอไหมเนี่ย หลุดไปนี่คือจบแล้วเนี่ย
เราก็ ใช้กรรไกรตัด บ่งครึ่งเอา
โอโอเค
เออมันมีแค่นี้
แต่น้องเอาซองไปนะพี่เอากระดี่ไปนะ
สต็อกหมดสต็อกหมด สต็อกหมด
ขายดีจัด
ขายดีจนไม่มีจะขาย
เจ้าของยังไม่มีใช้อะ
กระดี่กระดี่อะไร
กระดีโกบี้บลูนะคะ ตัวนี้ใช้สิบกรัมก่อนละกันเนาะน้ำไม่ลึกมากใช่ไหม
ไม่ไม่ลึกเลยแหละ
ไม่ลึกค่ะไม่ลึกเลย
อ้าวไม่ลึก โอเคค่ะ แบ่งทีม ไป ลุย วู้ พร้อมอะไรล่ะ กิฟยังไม่ได้ผูกเลย นู่นสามคนนู้นเขาตีแล้ว เอาอ้อยสู้ๆนะ
เหมือนตอนนี้เหมือนโดนลุมอ่ะ
ฮะ
หรือลุมเขาไม่รู้
เฮ้
เฮ้ยพี่เม
ย
ย์ได้แล้วเว้ย
อะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวนะ ต้องไปทางนู้นใช่ไหมเออไปเลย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 
พี่ พี่ยังผูกกิฟไม่เสร็จเลย
เนี่ย
แต้มแรกแต้มแรก
ออยได้แล้ว เอาไป เดินเดินเดินแต้มแรก
อ้อมต้นต้นมะม่วงไปจะขึ้นมานี่ถามเซียนถามเซียนเอาขึ้นเมื่อกี้
โอ้ ย
เฮ้ย มันมาถึงนี่แล้วอะ
ลงค่อยๆลง ให้เดี๋ยวพี่ลงให้ใจเย็น
ไอ้พี่ เอ้าไม่รู้จะช่วยเขาหรือช่วยปลา
โอ้ยตะกล้องนี่แกล้งเฮ้ยน้ำมันเขียวไงตื่นเต้นไปได้เอา
ขอบคุณค่ะนี่หัวหน้าทีมเรานะเนี่ย หัวหน้าทีมยังไม่ทำอะไรเลยอะ
เอาขอสักหนึ่งบทเพลง
มา แต้มแรกเป็นของน้องออย
ขอสักหนึ่งบทเพลงดิเงิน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 
เต้นหน่อยเต้นหน่อย
sorry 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 ขอแทรกกลางระหว่างระหว่างเธอสองคนแล้ว
ไม้ ไม้แรกก็เล่นเลยอ่ะ
ขอแทรกกลางระหว่างเธอสองคนหน่อยได้ไหม
เฮ้ยนี่
นั่นแน่มันกัดไม่เห็นเหรอไม่เห็นเหรอฟองฟอดขนาดนั้นน่ะ
ไม่ ไม่เห็น
เฮ้ย
ไหนอ่ะ
เอาขึ้นได้เหรอพี่พี่ต้องไปนู่นนะ
ขึ้นไงวะ
นู่นพี่ต้องข้ามไปนู่น
ปล่อยไปใหม่ยังไม่ได้ฉากวัด
ไม่ทันละ
มาแล้วกระดี่โกบี้บู
แต้มแรกของ Fishing เอ็น
แต้มแรกของ Fishing เอ็น
ซี
ซี
เฮ้ย
กระดี่โกบิบู
โกบี้บู น่าจะเจ็ดกรัมนะตัวนี้
ฮะ
สีเขียวแปดอ่ะเออเจ็ดไม่มี
โอ้
เอาเอาไป
แปดกรัมครับ
นี่เดี๋ยวให้ไปซ้อมบทนี้ซ้อมมั้งปะถามจริงฮะ
ลืม ตัวนี้กระดี่โกบี้บูแปดกรัมนะครับมีทั้งแปดกรัมสิบกรัมแล้วก็สิบสี่กรัมโอ้ย
โอ้ยโอ้
โอ้ยต้องมาใส่กล้อง
ย โอ้ยโอ้ย ปลาช่อนเนี่ย พอยิ่งร้อนเนี่ยมันก็จะยิ่งกัดดี ใช่ไหม เราเอามาเอาไฟมาเผาหญ้าแถวนี้ไหมมันจะได้ร้อน
พี่เมย์ได้อีกแล้วเว้ย
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
อุ้ยอีกนิดเดียวหลุดอ่ะพี่
อืมเอาขึ้นมาเลย อืม
พี่เมย์ตามที่สองนะจ๊ะเนี่ย
เฮ้ยพี่ต้องเปลี่ยน
แต้มที่สองแต้มที่สอง
อื้อหือ
อะ แต้มที่สอง
พี่ชัยมัวทำอะไรอยู่
ถ้าถ้าไม่เปลี่ยนเบ็ดนี่โดนไปแล้วอีกตัวนึงอ่ะ
โอ้
<laughs> คมคม
ย ขู่ขู่
เออตีที่เดิมแสดงว่าฝูงมันอยู่ทางนี้
เบ็ดหัก
แสดงว่าฝูงมันอยู่ทางนี้ออยโดนหลายตัวเนี่ย
อ้าวอ้าวอ้าวยังไง เอ็น ซี
อะไรของมัน
อะไรครับเนี่ย
เออ
ดีมากดีมากลูก ดีมากดีมาก
พี่เมธ
เดอะแบกเดอะแบก
เฮ้ย
เดอะพาเดอะพา
เฮ้ย
ขอโทษนะคะพี่ ตึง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 
เป็นเป็นโยหัวหน้าทีมเลย
หัวหน้าทีม
ฮะ
ยังไงเนี่ยเราอะ
พี่ไม่ต้องตกก็ได้ไง ออยขึ้นมาสามตัวแล้ว
อือหือ
พี่ไม่ซีเรียสแล้ว ทีมนู้นน่ะวันเนี้ยโดนแน่ๆ
ได้ตัวยัง
ไม่ก็ออยไงลูกน้องไงลูกศิษย์ไงลูกศิษย์ได้สามตัวแล้วเห็นไหม
ลูก ให้ลูกทีมแบกเหรอ
ใช่
เป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะ
ไม่คือแล้วจะมีลูกศิษย์ด้วยทำไมมีลูกศิษย์ก็ต้องเอาไว้ใช้งาน เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่หัวหน้าเป็นเงี้ยเดี๋ยวอีกสักพักนึงก็หนีไปนอน
<laughs>
นัดเจ็ดโมงมาแปดโมงเงี้ยทุกครั้งเลยอะ
ทางนี้นี่เครียดเลย
ได้ตัวเดียว
สามต่อหนึ่ง หนึ่งเว้ย
เราต้องนั่งกอวะ
อย่าทิ้งพี่ดิ
ตอนนี้คิดไม่ออกความหวังอยู่ที่คนนี้หมดเลย
เอา
อ้าวโยนโยน
โยนให้โยนให้เฉยเลย
หรือเราต้องฆ่าออย
ฆ่าออยฆ่าออยเลยเหรอ
เออหรือว่าเราต้องฆ่าออยเพราะออยมันทำคะแนนใช่ใช่
เฮ้ยมันได้แค่สามตัวเลยแค่นั้นแหละ
<laughs> อย่า อย่าพึ่งให้ได้ห้าตัวก่อนค่อยฆ่า
โอเคโอเคโอเค
กัดแต่ของออยอ่ะ ขอเยอะมั้งเด็ก
เราจะลองเปลี่ยนสีฟ้าดูสิเพราะของออยมันกินสีฟ้า เราจะเปลี่ยนตามคู่ต่อสู้ ถ้ามันไม่กินแสดงว่าเป็นที่เราแล้วนะ
แก้เกม
นี่นะ เมมี่
เดี๋ยวเจ้าของก็ดียังตกไม่ได้
ถอยถอยถอยจะปลาขึ้นหลบไปเกะกะมากเลยหลบไป ออกไป
ประชันกันหน่อยไหมเราอะ
แต้มที่สอง
โอ้โหปลาช่อนมันตกอย่างนี้นี่เอง
ของทีม เอ็น ซี
โถ่เอ้ยปลาช่อนตกเมื่อไหร่
ดีมาก
เห็นไหมปลา
ก็ได้
ดีมากดีมาก ดีมากไอ้หนู
ดีมากดีมากก็ดีอะไรแกได้เหลือขายของด้วย
กระดี่กอไม่บูค่ะ นี่กี่กรัมไม่รู้กี่กรัม
เฮ้ย เปลี่ยนสีแล้วเหรอ
เปลี่ยนสีไงเห็นออยมากินสีฟ้า
สิบกรัม ตัวนี้สิบกรัม
โอ้ยมีมีสีฟ้าอีกไหม
ไม่มีผมขโมยมาตั้งแต่เช้าไง
เหลือพี่คนเดียวยังไม่ได้ปลา
เหลือใครนะ
เหลือเจ้าของกระดี่
ใครนะ
เมมี่
ค่ะเวลาคนเขาทำของมาขายอ่ะเขาไม่จำเป็นต้องตกก็ได้
อ๋อ
เออใช่ไหมเขาก็ไปจ้างเทสตรง tester ตกตกไม่เหนื่อย
หลา
ใหญ่ด้วยเห็นเปล่า
เดี๋ยวนะ
เห็นเปล่าเห็นเปล่ามันตัวใหญ่
ว้าวว้าวว้าว
ใจหายแวบใจหายแวบเกือบที่สี่เลยเกือบขึ้น
ติด ได้แต่เกต ได้แต่เกตดูดิ
ได้อยู่
ได้อยู่คือไม่ได้ ปลามันกัดที่ action บอกแล้วเมื่อกี้ทำให้ดูเห็นไหมล่ะ เออ ใช่ไหมหนิง
จ้ะ
เดี๋ยวจะทำให้ดูว่ามันกัดที่ action จริงๆ กัดทุกสี
ไม่
ไม่เลือกสีหรอก เออ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม เห็นไหม
เห็นไหมไปติดตูดกระชังทำไมอ่ะ
เห็นไหม เห็นไหม ไม่ใช่ติดตุกกระชังปลาเมื่อกี้
มันติดกับช้าง
ปลา
หล่อนนี่
มันคือปลา มันกัด
ปลาเขาหน่อยปลาเขาหน่อยเดี๋ยวเขานอนไม่หลับ
เห็นไหม
ปลาปลาโอเคปลาเมื่อกี้ปลาจริงๆด้วย
โอเค
มันไม่ได้เลือก
เสียดาย
มันไม่ได้เลือกสีเมื่อกี้ทุกคนเห็นป่าว่ามันคือปลา
ปลากัดพี่เมย์แล้วอ่ะเมื่อกี้
มาแล้ว เฮ้ย ออยดีมาก ดีมาก
ดีมากปะ
เยี่ยมเยี่ยมดีมาก ไม่เสียแรง ที่รับเป็นลูกศิษย์
อาจารย์สงสัยอาจารย์ อาจารย์ส่งมอบวิชามาทางนี้หมดแล้วมั้ง
ใช่ พี่ พี่ปล่อยพลังลมปราณให้ออยแล้วไง
ลมปะ
หรอ
เออ
อุ้ยมันกินลูกปลามาด้วยนะ
อะไรแล้ว
อ้าวพี่ใช่โอ๊ย โอ๊ย
อะไรแล้ว
โอ๊ย อะไรวะเนี่ย
ตี
รอบเนี่ยสองฝั่งเนี่ย
สองไม้ติดเลย อุ้ย
สองฝั่งเนี่ย
อือคุด เรียบร้อย ออกมาแล้วออกแล้วออกแล้วแล้ว
มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ คนอื่นเขาตก กินเอากินเอาเนี่ย
โห มา ไม่ยอมไม่ยอม
ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยอะชัย
ตัวนี้ใหญ่มาก โกบิบู
ว้ากี่กรัมแปดกรัมใช่ไหม
ตัวนี้แปดกรัมอ่าออยขึ้นมาปุ๊บตามมาติดติด
แต้มที่สี่
มา แต้มที่สี่เท่ากันโอเค เป็นไงจ๊ะ ได้ยังเราอ่ะ
ตอกย้ำอีกแล้ว
เรานี่แบบสี่ตัวแล้วนะหัวหน้าทีมไหมหัวหน้าทีมยังไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยหลุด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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่นับนะคะไม่นับ
อย่างนี้นำไหม
ไม่นับ โอ๊ย
ต่อยเขาเหรอ
ปล่อยไงอ่ะ
ต่อต่อต่อ
สรุปไม่นับใช่ไหม
มาไหม
นับไป
ไม่รู้อะ
นับ
เราเราเป็นผมเป็นผู้ชายด้วยนับไป
ไอ้
ไอ้
ใจดีอ่ะขึ้นมาแล้ว
ก็เอา
อ่าขึ้นมาแล้ว
อ่าเสมอสี่สี่
ไม่ได้หลุดไง
ได้กระดี่กันแล้วนะจ๊ะ
เราอยากรู้ว่าจริงๆแล้วมันเป็นที่ action หรือมันเป็นที่สี
อ่าโอเค อันนี้ลูกศิษย์ลูกศิษย์มอบกระดี่ให้อาจารย์ <laughs> คารวะลูกศิษย์ยัง
เพราะว่า
ว่ายัง กู
คุดเลย โอ้
รอรอรอ พูดเหรอ
คุดเลยคุดเลย
ออกไหม
ออกเว้ย
อ๋ออ๋ออ๋อสรุปมันเป็นที่คนหรือเป็นที่เหยื่อเนี่ย
เฮ้ยเป็นที่คนแล้ว
มิน่าถาม
เป็นที่คนแล้ว
ยังจะถามอีก
ชิงเอ็นซีตัวที่ห้าสีเดิมสีเดียวด้วย
เอาคลิปไปลงช่องไหม ฮะให้ให้ไปลงช่อง
เอาเป็น tester ให้ไงเอ้ยวันนี้เป็น tester ให้ไง
มันนี่เหมือนเป็นเจ้าของคลิปอะ
เออเออ
วัดเอาวัดเอา
กระดีตัวเดิมสีเดิมครับแต่ตัวเปลี่ยนตัวเบ็ดนะตัวเบ็ดเดิมผมผมงัดหักไปปลาช่อนมันกัด
อ๋อ
งัดจากปากปลาช่อนนี่แหละหักไปตัวแรก ตัวที่ห้าเอาไว้เก็บแต้ม
สองคืนอ่ะ
พ่อพ่อเขาเอามะม่วงมาให้เนี่ย
อุ้ยขอบคุณค่ะ
เห็นว่าไม่ได้ปลาได้มะม่วงก็ยังดี
ขอบคุณค่ะหนูยังไม่ได้ปลาสักตัวเลยค่ะพ่อ
เออ
หนูอะยังไม่ได้ปลาสักตัวเลย
ตกตกไม่ใช่หมวย
อะไรนะ
ตกไม่ใช่หมวยอ่ะ
พ่อบอกว่าไม่ได้ปลาก็เอามะม่วงไปกินก่อนก็ยังดี
ขอบคุณนะคะ มีกระสอบไหมคะพ่อ
อืม โอ้โห
เดี๋ยวหนู เดี๋ยวหนูจะช่วยพ่อเก็บใส่กระสอบ
อ่ะ
หนูจองมะม่วงแรกนะ
น
ไอ้แหลดเดี๋ยวี่เอา
เจ้าของบ่อค่ะคุณพ่อนะคะใจดีมากๆเขาบอกว่าให้เก็บได้เลย
นี่นี่ นี่ใครตึก เก็บไว้แล้วเก็บไป
เก็บได้เลย เอาไม่พักกินน้ำกันเหรอสามคนเนี้ยขึ้นไปสิ
ไม่เป็นไร
ขึ้นไปนั่งพักก่อน
เดี๋ยวนำพี่สักห้าตัวเข้าไปพัก
ก็ใช่ไงเธอนำแล้วอ่ะเธอก็นั่งนั่งพักก่อนก็ได้
นำแค่ตัวเดียวเอง
เออ
นี่คือทำทุกอย่างเลยแย่งที่เขา เปลี่ยนเหยื่อแล้วก็ไปไล่เขาไปนั่งเจ้าที่ก็เล่นทั้งคุณใส
เปลี่ยนเหยื่อ
คุณใส่ด้วย ขนาดนั้นเลยเหรอ เออทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะใครรู้บ้างอ่ะช่วยตอบทีมันเป็นที่อะไรอ่ะ
หนูรู้
ฮะ
อ่อน คำเดียวเลย
นั่งพักก่อนค่ะด้วยความที่อากาศเนี่ยร้อนมากๆทำให้ปลาช่อนเนี่ยไม่ค่อยกัดเหยื่อ
ตอนผมไม่ตกเลยนะ
ปลาขาวปลาขาวไปไหม
ปลาเขาเหรอปลาเขา แล้วปลาเราได้ยัง
น่าจะไปละ
ก่อนจะตกปลาเขาอ่ะปลาเราได้ยัง
ปลาเราอยู่ไหน
อยู่ในน้ำไง จะไปตกอะไรมันขึ้นมาเยอะแยะ
อยากรู้ว่าตอนบ่ายมีมีวางแผนแก้เกมยัง
เดี๋ยวแบกอีกแล้ว
เดี๋ยวเราจะต้อง
ไงบ้าง
ลำบากแบกอีกนะโอย
หนูเนี่ยแบกเต็มหลัง
ตกอะไรมาเยอะแยะไม่ต้องตกขึ้นมาเยอะ
แบกเต็มบ่าเลยตอนนี้
ไม่แพ้แพ้ก็โดนแบก
โอ้
โอ้ย
ย
โอ้โหสำลักสำลัก
ได้ให้ใช้ซับหน่อย ใครน่าจะต้องเสียงดังกว่านี้แน่นอน
ไหนไหนยังลองโชว์สดหน่อยดิ
แม่ แม่ ยังยังไม่ทันต้นเลยหัวเราะดังเลย
ฟังฟังฟังเสียงฟังเสียง
โอ้โห้
โอ ยเสียงไม่ดังมากแต่ว่านุ่มนวลมาก
ธรรมดานี่ชามนี่ใหญ่กว่าหน้าอีก
ทำไมทำไมต้องดมก่อนอ่ะ มันเป็น
พิสูจน์น้ำแดงเสียเปล่า
ใช่เหรอ เพิ่งซื้อมาเพิ่งซื้อมา
สดสด
สดโชว์ โอ้โห ขิงกันสุด
สุดยอดตะกล้องเอา
ๆ
อ่าสดๆเนี่ยผ่าน
ตากล้องเดี๋ยวน้อยหน้า
มีรากยาวด้วย
โอ้โหมีมีถึงเบี้ยเลี้ยงด้วยเหรอโอ้โห ได้แล้ว
ได้แล้วเว้ย อะไรนะ ว้าวรอดแล้วเว้ยเฮ้ยกูตกปลาช่อนเป็นแล้ว อย่าหลุดนะมึง หลุดตัวนี้โดดน้ำโชว์เลยนะ โอ้ยแล้วโอ้ยแล้วโอ้ยโอ้ยแล้ว ว้าว ว้าว ลาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำได้ไงอะสุดยอดอะทำได้ไงอะโอ้ยพี่ทำได้ไงอะ
จับมือหน่อยอาจารย์
ในจังหวะที่ปลาแบบเงียบทั้งบ่อแล้วไม่กินแล้วอะพี่ทำได้อะคิดดู
อันนี้ตัวที่เท่าไหร่
ตัวแรก
ตัวแรกตัวแรก
ตัวแรกและตัวเดียวด้วยวันนี้พี่พี่ดูทรงแล้ว
ไป
ตอนนี้
ต่อ
ตอนนี้ปลาเริ่มแบบช้าๆแล้วนะคะ เพราะว่ามันเหมือนโดนหลุดไปเยอะเนาะ
ใช่
เออแล้วก็บอกเลยว่าบ่อนี้ไม่ใช่ปลาที่แบบเพิ่งเคยมาตกครั้งแรก คือก่อนหน้านี้ก็มีคนตกออกไปบ้างแล้วเนาะ
เนี่ยน่าจะเป็นรอบที่สามที่เรามาตก
อ่ะรอบที่สาม
เราเปรียบเสมือนมาเก็บตกเลยนะ
อ่ะก็เป็นเหมือนเก็บตกนะคะ
ยากหน่อย
ก็ไม่มันก็ไม่ถือว่ายากขนาดนั้น แต่มันก็ไม่ได้แบบ
ไม่ได้ง่าย
ไม่ได้ง่ายสำหรับเมมี่
<laughs> ยากยากทีมเดียวกัน
คือแบบ
อ๋อทีมเดียวกันทีมเดียวกัน
โกบี้บูนะคะ เยินหมดแล้ว น้องออยได้มากี่ตัวแล้วเนี่ย
ห้าเท่าแล้วเหรอเนี่ย
โอ้ยห้าเท่าแล้วว่ะ
ห้าเท่า
ห้าเท่าแล้วว่ะฝั่งนู้นยังไง จ้ะ
จ้ะ
มืดจับมืดจับมืดมืดจับมืดจับมืดจับมืด อะไรวะออยแล้วเราต้องทำแต้ม
ตัวที่หกของ Fishing เอ็น ซี นะครับ
ไอ้ตัวเดิมครับ เยินหมดแล้ว กระดี่โกบี้บู
โกบี้บูครับ
แปดกรัมกินดีจัด
กินดีจัด
ก็เข้ามือแล้วก็อะไรก็ได้นะครับวันนี้นี่ <laughs> น้ำน้ำน้ำหนึ่งแต้ม
ย้ายที่ค่ะย้ายที่ตรงนี้อาจน่าจะแบบเที่ยวแล้วแหละ
แล้วทำไมไปตรงนั้นอ่ะเขาเพิ่งได้ปลานะเมื่อกี้แย่งเขาเหรอ ใช่
ก็ย้ายไงตอนแรกเราอยู่ตรงนู้นแล้วก็ย้ายมานี่บ้างก็สลับกัน
เออเห็นเขาได้ป่ะ
เออนั่นแหละ
ตอนนี้ปลาที่ขึ้นนะครับ ของพี่ๆที่เขาตกได้โหเยอะมาก ประมาณกี่ตัวนะราม ยี่สิบกว่าตัว ทำไมย้ายมาตรงนี้คนเดียวเนี่ย
นี่ไงเห็นฝั่งนี้เขาวัดเอาวัดเอาเราจะอยู่ไหวเหรอ
ทำไม อืม
นี่ไงตรงนี้มันเป็นร่องน้ำเออปลามันก็เหมือนเข้าไปหลบอยู่ตามร่องอะไรเงี้ย
อืม
เออมันเหมือนเหมือนมาออยอยู่ตรงนี้
สวัสดีเมมี่ครับ ตัวนี้ผมใส่เบ็ดไว้ใต้ท้องนะ ทีแรกใส่ใบสปิน ใบใส่ใบสปินแล้วมันไม่ค่อยภูมิใจครับ action ไม่ออกไง นี่ เบ็ดใต้ท้องครับ
แต้มที่เท่าไหร่แล้วเจ็ด
เจ็ด
เจ็ดต่อหกนำ
เจ็ดต่อหก fishing NC เฮ้ย นู่น โดนไหมอยู่วะ อยู่
อยู่อยู่
อยู่อยู่
คุณแม่โดนลุมแล้ว
แปดต่อเฮ้ย ยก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 
อุ้ยอันนี้ใส่ใบสปรินจ้า
แทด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 
แทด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 
แทดแทด
แปดต่อหกค่ะ นี่เราใส่ใบสปริน โอ้ยเต็มคำเลย
อ้าว
ใส่ใบสปินตัวนี้
ใช่ค่ะนี่ใส่ใบสปรินก็ช้าๆหน่อย โดนเลยจ้า
สุดยอดแท็กหน่อยแท็กหน่อยแท็กหน่อย
นำแล้ว
นำแล้ว
แปดต่อหก
แปดต่อหก
ขึ้นมาสองแต้มติดต่อกัน
เอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ยไปรีบปลดรีบทำแต้ม
ไปไปต่อ
กดให้ไปกดให้ไป
เป็นไงบ้างทีมเมมี่น้องออย
เดี๋ยวแบกเลยเนี่ยตอนเนี้ยหนักหลังอยู่
เดี๋ยว แล้วอาจารย์ไปไหนแล้วเนี่ย
หนักหลังแล้ว อาจารย์ไปนอนหรือเปล่าไม่รู้
เงียบกิ๊บ มายังไปไหนนะ
อาจารย์เงียบเลยเนี่ย
ลองเรียกหน่อยลองเรียกหน่อย
อาจารย์
ทำไม
มานี่แล้วโดนลุมแล้ว
ออยพี่พี่สอนเท่าไหร่ออยไม่เคยจำเลยนะกอยังไงพี่สอนไปแล้ว กอให้ปลามันกินน่ะกอยังไง ทำไมไม่จำฮะ ฮะเอาหาปลาสิเขานำแล้วเนี่ย
หนูขอโทษที่หนูได้หลายตัว
เวลาปลาเคี้ยวๆนะครับ
ค่ะ
ใส่เบ็ดตรงกลางก็ได้ตรงท้องก็ได้
อ่า
แล้ว action มันจะออกแบบ สั่นแบบ
มันจะอย่างนี้
มันจะโบกดีกว่า
เอียงตัวอย่างนี้อ่ะโบกโบกโบกดีกว่านิดนึงแต่ว่าถ้าสมมติว่าเจอปลาที่แบบเคี่ยวมากใส่ใบสปินตรงท้ายก็ได้
ใช่ ได้ครับอ่า
ก็ให้ใบสปินอ่ะมันออกเขาเรียกอะไรมันทำงานแต่ว่าเหยื่อไม่ต้องไปสนใจมันเพราะว่าเวลาใส่ใบสปินแล้วว่าเหยื่อมันจะไม่ได้สั่นเท่าไหร่
แบบ เพราะ ใช่ ใช่ครับ
อ่ามันจะไปออก action ที่ใบสปินแทน
ใช่ลดลดการสั่นปลาจะระแวงน้อยลง
อ่า ได้แล้วเหรอ
ปลาช่อน
หลุดแล้ว
ว้ายอย่าหลุด มานี่ พยุงสิ
ฮะ อุ้ยตัวใหญ่มาก
โอ้ยมันสะบัดสะบัดดินเข้าหน้า
ดึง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 
แพ้เขาอยู่แต้มเดียว
ได้เท่าไหร่
เจ็ดเจ็ดแปดใช่ปะเราเจ็ดเขาแปดพี่เมย์
แปด อืม
ให้พี่เมย์เป็นเดอะแบกบ้างแบกจนเมื่อยแล้วตอนเนี้ย
แหมพูดเยอะอ่ะได้เยอะแล้วพูดเยอะอ่ะออยอ่ะ เออ เฮ้สวยงามค่ะ สิบกรัมนะคะโกบีบูสิบกรัมสีฟ้าเหมือนเดิมหมานจังเลยนะสีเนี้ย ก็ดูจากสถานการณ์แล้ว ไม่ทันหรอก <laughs> ใช่ไหมน้องออย
หมดเวลาแล้วแหละ
หมดเวลาการแข่งขัน
แฮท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 
เดี๋ยวเรากลับบ้านกันเลยใช่ไหม
ใช่
โอเคเก็บของ
พี่เมย์ปิดคลิปเลย
เดี๋ยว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  อ่าวันนี้ซื้อซื้ออะไรมาครับ ซื้ออะไรมาทำโทษตัวเองครับ ซื้ออะไรมาลงโทษตัวเอง
แผ่นมาร์ก
มาร์กหน้าอ๋ออยากมาร์กสิวก็ไม่บอก <laughs> อยากลอกสิวเสี้ยนก็ไม่บอก
โอ้เจ็บชิบหายเลยนะเวลาลอกออก นี่ปลารวมหูหนักเหมือนกันนะเนี่ย สรุปนะคะการตกปลาวันนี้เราได้ทั้งหมดกี่ตัว
เจ็ดกับแปด
เจ็ดกับแปด
สิบห้า
สิบห้าตัว
โอ้เก่งนะเนี่ย
จกเอ้ยจก
เก่งนะ
จะจกอะไร
จกอะไร
ตก
ตกอะไร
ตกตอนเก้าโมงเช้าป่ะ
ใช่ครับ
ตกตอนเก้าโมงเช้าสรุปประมาณสี่ชั่วโมง
ครับ
สิบห้าตัวเออโอเคไม่เร็ว
ไซส์ตึง
โอ้ยไซส์ตึงไซส์ตึงแต่ว่าการแบ่งทีมวันนี้นะคะก็
ตึงมาก
ยอมแพ้ ยอมแพ้แหละ
เขามาไกลไง
ถึงเขาจะยอมแพ้ก็
ฮะ
ปลาที่ได้ก็ได้จากคดีโกบิบูนะ
ขายของขายของ
ขายของ
ขายของอ่ะเห็นไหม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 
นี่เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้หนิงทานะ
อ่ะฝากถือซองหนึ่งครับ
ใจเย็นนะ
ทานะ
ค่อยๆทา
บีบยันโคนเลย
บีบ
มันเหนียวอ่ะเหนียว
เหนียวเหนียว
สวยไหม
ถ้าเกิดลอกคิ้วหายเลยนะเนี่ย
อย่าทาคิ้วสิ
เอาเรื่องจริงปะเนี่ย
จริงคือบวชได้เลยอะ เพราะว่ามันเหนียวมากไง
เนี่ยเหมือนหมาเลยที่มันจมูกดำๆ
นี่แรง
ทำไมทำไม
นี่แรงกว่า เราเราเดินเข้ามาในเซเว่นแล้วต้องยังไงนะ
ก็ถามพนักงานว่าน้ำอันนี้อยู่ไหนอันนี้อยู่ไหนเป็นคนพูดเองนะ เป็นคนพูดเองนะเช้า
แล้วดูหน้าหน้ามันนี้
เอาเลย
โอ้โห
เดี๋ยวมันปิด เดี๋ยวไอ้หนิงมันปิดคิ้วหมดเลยเนี่ย
เธอขนคิ้วเอาไว้ แล้วก็ขนตาเธอก็เอาไว้เหมือนนะ เธอคิดว่าเราจะปานีเหรอ
นี่
เฮ้ย
ยิ่งพูดเหมือนยิ่งยุ
หมดแล้ววอหมดซองแล้ววอยังทายังทาหน้าออยไม่หมดเลยนะ
หน้าหนูมันใหญ่เหรอพี่เมย์พูดอย่างนี้ก็ได้นะ พี่เมย์อยากจะพูดอย่างนั้นแหละ
ดูหน้าเมมี่ไม่น่าขำเขาเลย ดูสภาพ
ก็ตามที่ตกลงแหละ ไปไหนนะ ไปเซเว่น
เซเว่น
ไปทำอะไร
สามคนนะทักสามคนนะในเซเว่น
ใครคิดวะ
ตัวเอง
ก็คิดเองนั่นแหละ
ตัวเองกันแหละ
โอเค
คิดเองโดนเอง
เออคิดเองนู่นเองอีกแล้วอะตลอดเลยออยสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ น้องชัยนะคะแล้วก็น้องเอ็นหนิงนะคะจากช่อง Fishing
เอ็นซี
อะไรวะ
เอซี
Fishing เอ็น ซี นะคะก็ฝากติดตามด้วยละกันนะคะเดี๋ยวเขาน่าจะไปล้างแค้นเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดติดตามช่องเมมี่ด้วยนะคะกดไลค์กด Subscribe เอาวันนี้พวกเราไปกันนะคะบ๊ายบาย เก็บของดิ เร็วเร็วเร็วอายเขา
ไม่น่าอายแล้วนะ
ได้ชิมชิ้นใหญ่
หนูสวยไหมคะป้า
สวยค่ะ
อุ้ย
สวยแบบไม่เคยเห็นมาก่อน
ชอบเลย สวยแบบไม่เคยเห็นมาก่อน
เขาถามมันนั่นตัวอะไรวะ
เด็กเด็กครับ
ใครเด็กๆนั่นตัวอะไรวะ พี่คะ ไอ้มาร์คแบบเนี้ยมีไหมอ่ะใช้ดีมากเลยอ่ะ
มามาแบบนี้มีไหมคะใช่ดีมากเลย
ใช้ดีมากเลย
ใช้ไม่ล้างเลยเนี่ยยังไม่ล้างมาสองวันแล้ว
อยู่ด้านเนี้ยอยู่อยู่
อ๋อค่ะ
นี่อยู่ฝั่งนี้
ใช้ดีมากเลยมาร์คตัวเนี้ย
ที่เราโดนไปวันนี้
ซื้อไป ซื้อไปไว้ ไว้แมตช์ต่อไป
โอเคสองคนแล้วนะ เราไปทักแคชเชียร์
อืม ใช้
อันเนี้ยอันนี้จะถามว่ามาร์กไว้กี่วันคะมาร์กแบบนี้ไว้กี่วัน
พอดีเขามาร์กมาสองวันแล้วเขาชอบมาก
มาร์กมาสองวันแล้วคือต้อง
หลัง
ต้องลอกออกก่อน
<laughs> น้องน้องขำน้องขำน้องขำ
แป๊บนึงสิ มาแค่ยี่สิบนาทีก็ได้นะ
เอ้า
อ๋อเฮ้ย
อ๋อยี่สิบนาทีเหรอ
เฮ้ย
เราเข้าใจผิดอะมาร์กมาสองวันแล้วยังไม่ได้ล้างเลยน่ะแล้วจะมาเอาออกไปอะ
มาร์กมัน นึก เรียบร้อย
มันแห้งยังอ่ะ
แห้งแล้ว
<laughs>
มันคือถ้า
แห้งแห้งจนตึงแล้วนั่นน่ะ
มันคือมาจนกว่ามันแห้งอ่ะ
อ๋อ
ใช่
มาร์กจนกว่ามันแห้ง
ใช่ถ้าแห้งแล้วก็ลอกได้เลยหรือรอยี่สิบนาทีก็ได้
อ๋อ
โอเค ขอถ่ายรูปด้วย
อุ้ยได้ค่ะมี เอฟ ซี พี่สวยใช่ไหมอุ้ย
เฮ้ย
แต่พี่อะเซลฟี่
รู้จักรู้จักเหรอครับรู้จักไหม
ไม่ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักแต่เห็นแปลกใช่ไหมก็เลยขอถ่ายรูปด้วยโหอย่างนี้นี่เอง ไม่รู้จักแต่เห็นแปลก
น้องเขาคิดว่าตัวอะไรวะถ่ายรูปเก็บไว้สักรูปหนึ่งดีกว่า
ตัวอะไรวะ
โอเคค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ บ๊ายบาย
เขาที่ซื้อซื้อไปมา